Your grinder has been quality checks อ๋อ บอกว่า เฮ้ย กูเช็คให้มึงแล้วนะเว้ยนี่กูเช็คให้มึงแล้วนะเว้ย นี่นะครับ คนเช็คชื่ออะไรวะ ไบโอยองเซ่หรือเปล่า อ่านไม่ออกนะครับ
แกะมาแล้วมันมีเศษเหล็กติดมาด้วยว่า เดี๋ยวบอกว่ามึง QC มาให้กูหรอวะไอ้สัตว์
Your grinder has been quality checks อ๋อ บอกว่า เฮ้ย กูเช็คให้มึงแล้วนะเว้ย กูเช็คให้มึงแล้วนะเว้ย
นี่นะครับ แกะตอนแรกมาเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยมันจะมีเศษเล็กๆใกล้ๆเห็นไหมครับ ถ้าดูใกล้ๆนะ มันจะมีเศษเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนมันแบบไม่ได้ทำความสะอาดมาให้ดีอ่ะ เนี่ยตอนออกมาเสร็จปุ๊บเป็นงี้เลยครับ แล้วผมก็หยิบมันออกมา นี่ แล้วก็ยังมีเศษเล็กๆอีกนะ ที่ติดอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ถ้ามองดีๆจะเห็นนะครับ ถ้ามองดีๆจะเห็นนะครับ จะมีเศษเล็กๆ เห็นไหม เห็นไหม เป็นเงี้ยง เป็นเงี้ยงเนี่ย ดังนั้นนะครับ ได้มานะครับ ก็ควรแกะดูเฟืองมันก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของฟันเฟืองซี่อื่นๆของเรานะครับ ไม่ใช่แบบโอ้ยซื้อมาปุ๊บไปหมุนเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเศษเหล็กเนี่ยทำลายฟันเฟืองเราได้นะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ก็ฝากทาง Comandante ด้วยนะครับ ว่าซื้อของมึงก็ไม่ได้ถูกนะครับ ก็มึงนี่นะครับ มึงบอกว่ามึงก็ แล้วมึงบอกว่ามึงก็เช็คแล้วด้วยนะครับ ฟักอยู่มากเลยนะครับ มึงก็เช็คให้ละเอียดด้วยนะครับ ช่วยปัดทำความสะอาดก่อนที่มึงจะส่งมานะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเกิดความเสียกับบริษัทมึงได้นะครับ ก็ใครฟังภาษาไทยรู้เรื่องก็ช่วยแปลให้แม่งฟังด้วยนะครับ